เอาดิ มายังไม่หยุดตามด้วยสิบอีกที มันต้องอย่างนี้ครับตามด้วยตัวเคอีกทียี่ห้อโชอะผักกาดขยับเข้ามา แล้วก็ปลาหมึกแถวแรก ไม่เข้าท่านผู้ชมโอ้โหกำลังจะเดือดนะ โอ้โหยิ่งกว่าลุมพินีนะตอนเนี้ย <laughs> ได้ใจท่านผู้ชมแบบนี้วายคู่อีกแล้วชมพู่เข้าไหม ชมพู่โอ้โหรออยู่ชมพู่ มะม่วงไปก่อนครับ สี่พันห้าร้อย ท่านผู้ชมชมพู่ไม่มาจริงๆนะท่านผู้ชม โอ้โหขอบคุณหลายๆ เอ้า
คำเตือน โปรดใช้จักรยานในการรับชมผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
ก็เจอกับเกม ตลาดน้ำนะเห็นเม้นขอกันเข้ามานะครับ <laughs> ไม่เห็นโชอาเล่นเลยเนาะ ก็นานแล้วนะครับไม่ได้เล่นนะเกมนี้ ตอนนี้เล่นเป็นเวลาสี่ทุ่มยี่สิบห้านาทีนะครับมากันที่ ห้าพัน นะครับชมรับฟังความตึงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาดเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับการแนะนำในการรับชม มา ก่อนนอนนะครับจัดกันอีกสักเกมนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมีเตะบอลนะครับ คือไม่น่าจะได้จัดอ่ะท่านผู้ชมพรุ่งนี้จะจัดบอลอย่างเดียวนะ <laughs> ผลเป็นไงเดี๋ยวจะมารายงานแล้วกันนะอย่างน้อยอ่า อย่างน้อยๆขอให้เข้ารอบแรกแล้วกันเนาะ <laughs> ขอให้ผ่านรอบแรกนะ ก็ขอแรงใจแรงเชียร์หน่อยแล้วกันนะครับ อ่ะ ก็คลิปนี้เดี๋ยวไว้ลงพรุ่งนี้นะ ซัดกับตลาดน้ำหน่อยแล้วกันครับ อ่ะจัดไปเลยครับเบ็ดห้าสิบสามเจ็ดห้าศูนย์ท่านผู้ชมไม่ต้องพูดพร่ำทำเพื่อครับ ซื้อฟรีได้ก็จัดไปครับโอ้ไม่แถมเลยครับ signature คือ สาม วาย นะครับเกมนี้ สาม วาย สอง วาย หนึ่ง วาย พวกนี้ครับ จะลดลงไปเรื่อยๆนะ หมุนแรกก็ว่าวครับหมุนที่สองก็ตามไปติดๆเออมันต้องอย่างนี้ สวย ต่อคุณขยับเรื่อยๆนะ ขอแค่โชว์ครับ อ่ะวายมาแล้วครับวายมาแล้วอ่ะสิบรออยู่ละสวยบวกผักกาดไปร้อยหกสิบวายยังอยู่อีกโชว์หนึ่ง สะสมไปก่อนครับตอนนี้อุ้ยวายอยู่ไกลว่าไงโดนไหมไม่โดนครับโอ้โหชมพู่ เอ๊ ว่าแต่ว่าเกมเนี้ยเคยมีปัญหากับชมพู่นะท่านผู้ชม <laughs> ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ชมพู่มักจะขัดใจตลอดนะ ภาพรวมตามอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้คูณแปดแล้วครับ โชว์เข้าให้วายมาแล้วตัว เอ รออยู่ละโชว์เข้าให้มีอะไรอีกไหมมะมะม่วงมันไม่ได้อะท่านผู้ชม ลายมันขวางไว้เอ้ยวายแทรกตรงกลางกันเป็นตัว เค ไปก่อน โชว์เข้าให้ดอกไม้อุ้ยอุ้ยตัวเพลงเข้าหน่อยดิโอ้โหวายคู่แบบนี้ตัวคิวแถวแรกต้องเข้าแล้วล่ะเออ โอ้โห มะเขือไม่เข้าครับท่านผู้ชม อ่าถ้าอีกโชว์หนึ่งก็ไม่น่าจะเจ็บแล้วนะคูณสิบสี่นะครับตอนนี้ตามอยู่นิดนึง อันนี้ซื้อที่สามเจ็ดห้าศูนย์นะ โอ้โหว่าแต่ว่ามันจะให้ไหมครับเนี่ยอีกโชว์เดียวเนี่ยหมุนสุดท้ายละ สรุปไม่ให้ท่านผู้ชมโอ้โห สุดท้ายเราซิ่งแง่แก่นะครับ ล้างกระดานหนึ่งที แล้วก็ย้ำไปครับ โอ้เซ็งเลยนะครับ โอกาสบวกนะมีนะครับเมื่อกี้คือถ้าได้อีกโชว์หนึ่งก็อาจจะบวกแล้วครับ ตัวคูณก็ถือว่าเยอะแล้วนะคูณตั้งสิบสี่นะครับเมื่อกี้ ไปอย่าให้ซีแง่แก่เลยครับวันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ โดนไปสองเกมนะ โชว์เข้าให้ ไหลไปก่อนครับ สะสมตัวคูณครับเกมแนวสะสมตัวคูณนะ ช็อตเล็กช็อตน้อยไปก่อนปลาหมึกของชอบโอ้โห เอาชมพู่มีปัญหากับชมพู่นักใช่ไหมโดนไปสิครับ อย่าบอกว่าไม่ได้ใช้เออมันต้องอย่างนี้วายยังอยู่นะครับเออมะม่วงสักทีหนึ่ง เฮ้ยเออตัวเคยังได้ท่านผู้ชมวายอยู่ไกลมะเขือไม่เข้าอ่ะ โอ้โหขอบคุณหลายๆแต่ไม้นี่บวกแล้วครับ แล้วเราหมุนเรายังเหลืออีกบานนะท่านผู้ชมเอ้าโอกาสมาแล้วคือมันโดนตัวแพงนะ เท่าตัวแยกย้ายครับ ไม่ต้องอะไรเยอะ เดี๋ยว อี พี ต่อไปจัดให้แน่นอนท่านผู้ชมตัว A แถวแรกไม่เข้าครับ คือน่าจะประมาณวันอังคารนะ คือช่วงวันอาทิตย์วันจันทร์งานผมยุ่งนะครับ เดี๋ยวจัดให้โอ้ยสามวายไม่ได้ใช้ท่านผู้ชมเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย แบบนี้เรา บวกแต่บวกไม่สุดอีกละ แบบนี้ต้องล้างกระดานก่อนครับ สวยผักกาด ดอกไม้ไม่ได้ ล้างไปสามที ขยับ เจ็ดพันห้า มาขยับแรกเลยนะ พอไหวไหมอ่ะหกพันนี่แหละครับซัดไป แถมมาจะดีมากนะครับ scatter สักห้าตัวครับ เราหมุนเราจะได้เพิ่มนะ โอ้มันไม่แถมเลยว่ะ ดูซิจะเป็นดำเนินสะดวกหรือลงเกลือนะครับ <laughs> อ่ะไป ถ้ารวมไหมเนี่ยเรายังบวกอยู่นะครับคือไม้นี้เราซื้อ หกพัน นะ แรก เอาแล้วเว้ยวายคู่ท่านผู้ชมปลาหมึกโดนแน่ๆครับแต่ตัวคูณน้อยเหลือเกิน อีกทีโชว์เขาให้ดอกไม้ขอเป็นดอกไม้เออก็แค่นี้เลยครับขอบคุณเลยล่ะ ไหลไปอีกที โอ้โหแบบนี้ชื่นใจนะผู้ชม รอบหมุนยังเหลืออีกตั้งสิบนะเอาดิ นี่แหละครับ signature มันคือ Y เนี่ยครับ สาม Y สอง Y นะท่านผู้ชมคือถ้ามันมาในแถวสองแถวสามแล้วคู่กันแบบนี้นะมีโอกาสบันเทิงครับ สวย คูณยังน้อยนะ คือถ้าช็อตแบบเมื่อกี้ถ้ามาตอนคูณสิบกว่าเนี่ยบันเทิงแน่นอนครับเอาตัว เอ รออยู่แล้วครับ โถเข้าให้ฟรีในฟรีไม่ scatter รออยู่ โถเข้าให้อีกทีมะเขือแถวแรก <laughs> ดอกไม้ไปก่อนเลยครับพันสี่มะเขือไม่เข้าว่ะ โอ้โห อ่ะแต่ก็น่าจะจบที่ไม้นี้แล้วท่านผู้ชมภาพรวมบวกอยู่เท่าตัวกว่าๆแล้วครับ ขอบคุณเลยล่ะ เอาดิ มายังไม่หยุดตามด้วยสิบอีกที มันต้องอย่างนี้ครับตามด้วยตัวเคอีกทียี่ห้อโชอะผักกาดขยับเข้ามา แล้วก็ปลาหมึกแถวแรก ไม่เข้าท่านผู้ชมโอ้โหกำลังจะเดือดนะ โอ้โหยิ่งกว่าลุมพินีนะตอนเนี้ย <laughs> ได้ใจท่านผู้ชมแบบนี้วายคู่อีกแล้วชมพู่เข้าไหม ชมพู่โอ้โหรออยู่ชมพู่ มะม่วงไปก่อนครับ สี่พันห้าร้อย ท่านผู้ชมชมพู่ไม่มาจริงๆนะท่านผู้ชม โอ้โหขอบคุณหลายๆ เอ้าหมุนนี้ซัดไป เก้าพัน ท่านผู้ชม โอ้โห มาเดือด เอาไม้นี้นะครับ สองไม้ก่อนหน้าไม่เดือดนะโชว์เข้าให้ อ่ะหมุนสุดท้ายส่งท้ายหน่อยเร็ว ไว้สักโชว์หนึ่งครับ วายคู่ไหมไม่ได้ อ่ะโอเคโอ้แยกย้ายท่านผู้ชมหลับฝันดีแล้วแบบนี้ ภาพรวม บวกอยู่สามเท่าตัวกว่าๆนะครับเพราะเรามากันที่ ห้าพัน นะ ภาพรวมอยู่บวกอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับ โอ้โหถือว่าเกินคาดนะครับ อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ ก็น่าจะลงอยู่คลิปเดียวนี่แหละท่านผู้ชม นะพรุ่งนี้ไม่ว่างนะครับมีแข่งบอลนะ ก็บอลอบตนะครับ <laughs> บอลอบตบอลเทศบาลแถวบ้านนะท่านผู้ชมอ่ะไม่ใช่บอลลงบอลลีกอะไรนะ <laughs> บางท่านอาจจะงงนะเฮ้ยลีกปิดอยู่นะเว้ย <laughs> เตะบอลอะไรวะนะ ฝีเท้าแค่นี้ท่านผู้ชมแต่ไม่เป็นไรครับคือคนชอบฟุตบอลเนาะรักกีฬานะครับก็ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะครับเล่นเพื่อสุขภาพเพื่อเล่นเพื่อมิตรภาพนะครับ อ่ะยังไงช่วยกดติดตามกดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยละกันนะครับลากันไปก่อนเด้อขอบคุณหลายๆเจอกันใหม่ครับ